นี่เลยครับ จุดกางเต็นท์ เมลาตีนะฮะ โอ้โห เหมือนเป็นชายหาด ดีมากนะฮะ ก็มีบริเวณตื้นๆ เดี๋ยวผมเดินไปนะ แล้วก็บริเวณลึกสามารถเล่นน้ำได้หลากหลายนะ โอ้ที่นี่ผมว่าดีมากเลยอะ นี่นะฮะ นี่อีกด้านหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ ก็มีบริเวณกางเต็นท์แต่ว่าบริเวณนี้เขาบอกตอนคืนน้ำมันจะมานะ ก็ต้องการด้านบนนะฮะ โอเคมากๆเลย เดี๋ยวผมให้ดู สามร้อยหกสิบ นะฮะ เป็นลานกางเต็นท์ที่ ดูร่มรื่นแล้วเหมาะกับการเล่นน้ำเป็นอย่างมากเลย นี่ฮะ โห กำลังมันเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้นิยมมากนะ เอาไอ้เตียง เตียง เตียงลมมันเล่นน้ำเนี่ย โอเค นี่เลยฮะ นี่บรรยากาศมันสุดยอดแค่ไหน นั่งกินชิลริมน้ำกันเลยนะฮะ และด้านบนก็เป็นลานกางเต็นท์ข้างบนนะฮะ สามารถกางเต็นท์ได้ข้างบนอีกด้วย โอ้ นี่นะครับ จากด้านบนนะฮะ นี่ฮะ ก็มีไฟพ่วงอยู่นะฮะ ค่ากางเต็นท์หนึ่งร้อยบาทนะฮะ ถ้าต่อไฟสามสิบบาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีจุดกางเต็นท์อยู่ด้านในก็อีกเยอะเลยนะฮะ โอ้ผมว่าเยอะมากเลยนะ เนี่ยทั่วเลย สุดยอด นี่ฮะ นี่กางเต็นท์กันบนนี้เลย ซึ่ง work มากๆเลยนะครับ โหพื้นที่เยอะมากอะ work จริงๆที่นี่ เดี๋ยวให้ดูเร็วๆกันไปเลย นี้ก็ อ๋อ เมื่อกี้เห็นมีน้องหมาด้วย น่าจะเอาน้องหมามาได้นะฮะ นี่กางเต็นท์กันแบบ โอ้วิว มุมนี้มันก็ดีมากเลย นะฮะ feel ดีมากเลย อันนี้ให้ชมบริเวณด้านในนะ ก็พื้นที่เยอะมากเลยฮะ นี่ผมว่าน่าจะมาแบบ เอาสักเท่าไหร่ดีอะพี่มาเต็มแมทแมทอะ แน่นๆเนี่ย สักร้อยหนึ่งไหวไหม หรือได้มากกว่านั้น
มากกว่า
มากกว่านะ
เมื่อเมื่อสี่วันที่แล้วมากกว่า
อ๋อ ไอช่วงที่หยุดยาวนะ น่าจะแบบสองสามร้อยได้เลยนะ เพราะว่าพื้นที่กว้างมากนี่ เดี๋ยวจะตรงแคร่นี้นะฮะ เข้ามานั่งเล่นได้ แหมนี้ก็เป็นมาเป็นครอบครัวก็โอเคมากนะฮะ มี กระสอบทรายให้ต่อยได้ไม่รู้ทำไมนะ นี่ฮะ พอ หาดมันยาว <laughs> ก็มีพื้นที่กางเต็นท์ เจ๋งๆอยู่หลายจุดเลยนะฮะ นี่เห็นไหมโอ้โห ตรงนี้แบบ work อะ แล้วตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็กางได้นะ ริมน้ำเลย อันนี้ส่วนที่จอดรถนะฮะ ก็ห้องน้ำอยู่ด้านในนู้นนะฮะ ก็บริเวณนี้ก็ยังกางเต็นท์ได้อีก ยาวๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงหาดชายหาดตรงนั้น work มากเลย นี่นะฮะ นี่เรากางด้านในแล้วเราก็ ไปเล่นน้ำ ตรงเกาะด้านกลางนั้นได้เลยนะ โอ้โหแต่กางเต็นท์ไม่ได้นะเขาบอกน้ำมันขึ้น โอ้ที่นี่ work มากนะค่าเต็นท์กางเต็นท์หนึ่งร้อยบาทนะค่าไฟ ร้อยเอ้ยค่าไฟสามสิบบาทนะฮะ โอเคร้อยหนึ่งนี่ คนละนะ อืม โอ้ work ดูดิฮะโอ้โห feel มันได้สุดๆนี่เลยฮะโอ้โหบรรยากาศสุดๆไปเลย นี่มันมีเป็นเหมือนสันทรายอยู่ตรงกลางนะฮะ โอ้มันได้ feel มากๆดีสุดๆเนี่ยฮะแล้ววิวนั่นพระอาทิตย์ตกด้านนี้เลยนะฮะแหมพระอาทิตย์ตกด้านนี้แต่วันนี้มีเมฆนะฮะ โอ้โห ที่นี่นี่ดีจริงๆแล้วก็ใกล้เมืองด้วยนะเมืองน่าจะอยู่แถวๆนู้นทางไหนถูกป่าวะไม่ไกลเมืองมากเท่าไหร่โทรศัพท์ใช้ได้ด้วยนะฮะ เอาน้องหมามาได้ด้วยนั่นเองนะครับ นี่อันนี้ด้านมุมนี้แล้วนะฮะโอ้ย นะฮะพื้นที่ยังเยอะแล้วก็คนไม่เยอะมากนะฮะ คาดว่าน่าจะไม่เสียงดังมาก โอ้โหทุกมุมมัน work มากอะดูนะมุมนี้ work มากเลยอะนะฮะแล้วก็ร่มรื่นทั้งวันนะผมว่านี่อยู่ได้ทั้งวันเลย นี่นะฮะโอ้โห สุดยอด work สุดๆที่นี่ ที่สำคัญคือมันใกล้เมือง ใช้โทรศัพท์ได้ด้วย อะไรประมาณนี้ แม่มุมนี้นี่ work สุดๆนะฮะ แบบริมน้ำทั้ง ด้านข้างและด้านหน้า สบาย ออกมานี่ โดดน้ำได้เลยนะฮะ นะครับ แล้วก็น้ำระดับเอวเองนะฮะ นี่ โอเคประมาณนี้แหละครับ